สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเรียนเรื่องระบบหายใจ การหายใจคืออะไร การหายใจเป็นการนำ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเรียนเรื่องระบบหายใจ
อากาศเข้าและอากาศออกจากร่างกาย ส่งผลให้แก๊สออกซิเจนทำปฏิกิริยากับสารอาหาร
การหายใจคืออะไร การหายใจเป็นการนำ
ได้พลังงานน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
อากาศเข้าและอากาศออกจากร่างกาย ส่งผลให้แก๊สออกซิเจนทำปฏิกิริยากับสารอาหาร
กระบวนการหายใจเกิดขึ้นกับทุกเซลล์ตลอดเวลาการหายใจจำเป็นต้องอาศัยโครงสร้างสองชนิดคือ
ได้พลังงานน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
กล้ามเนื้อกระบังลมและกระดูกซี่โครงซึ่งมีกลไกการทำงานของระบบหายใจ
กระบวนการหายใจเกิดขึ้นกับทุกเซลล์ ตลอดเวลาการหายใจจำเป็นต้องอาศัยโครงสร้างสองชนิดคือ
ระบบหายใจคืออะไร
กล้ามเนื้อกระบังลมและกระดูกซี่โครงซึ่งมีกลไกการทำงานของระบบหายใจ
ระบบหายใจคือระบบที่ร่างกายแลกเปลี่ยนแก๊ส โดยร่างกายจะรับแก๊สออกซิเจนที่อยู่ภายนอกเข้าสู่ร่างกายและขับคาร์บอนไดออกไซด์ออก
ระบบหายใจคืออะไร ระบบหายใจคือระบบที่ร่างกายแลกเปลี่ยนแก๊ส โดยร่างกายจะรับแก๊สออกซิเจนที่อยู่ภายนอกเข้าสู่ร่างกายและขับคาร์บอนไดออกไซด์ออก
อวัยวะที่สำคัญในระบบนี้ได้แก่จมูกหลอดลมปอด กล้ามเนื้อกระบังลม
อวัยวะที่สำคัญในระบบนี้ได้แก่จมูกหลอดลมปอด
กลไกการทำงานของระบบหายใจมีสองชนิด หนึ่งการหายใจเข้า
กล้ามเนื้อกระบังลม
กระบังลมจะเลื่อนต่ำลงกระดูกซี่โครงจะเลื่อนสูงขึ้นทำให้ปริมาตรของช่องอกเพิ่มขึ้น
กลไกการทำงานของระบบหายใจมีสองชนิด หนึ่งการหายใจเข้ากระบังลมจะเลื่อนต่ำลงกระดูกซี่โครงจะเลื่อนสูงขึ้นทำให้ปริมาตรของช่องอกเพิ่มขึ้น
ความดันอากาศในบริเวณ รอบๆปอด ลดต่ำลงกว่าอากาศภายนอก อากาศภายนอกจึงเข้า
ความดันอากาศในบริเวณ
สู่จมูก
รอบๆ ปอด
หลอดลมและไปยังถุงลมปอด
ลดต่ำลงกว่าอากาศภายนอก อากาศภายนอกจึงเข้าสู่จมูก
สอง การหายใจออก กระบังลมจะเลื่อนสูงกระดูกซี่โครงจะเลื่อนต่ำลง
หลอดลมและไปยังถุงลมปอด
ทำให้ปริมาตรของช่องอกลดน้อยลง
สอง การหายใจออกกระบังลมจะเลื่อนสูงกระดูกซี่โครงจะเลื่อนต่ำลง
ความดันอากาศในบริเวณรอบๆปอดสูงกว่าอากาศภายนอก
ให้ปริมาตรของช่องอกลดน้อยลง
อากาศภายในถุงลมปอดจึงเคลื่อนที่จากถุงลมปอดไปสู่หลอดลม
ความดันอากาศในบริเวณรอบๆปอดสูงกว่าอากาศภายนอก
และออกทางจมูก
อากาศภายในถุงลมปอดจึงเคลื่อนที่จากถุงลมปอดไปสู่หลอดลม
กระบังลมและซี่โครงขณะที่ปริ
และออกทางจมูก
มาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระแสเลือดมีปริมาณมากสมองจะสั่งงานมายังกระบังลมและซี่โครง
กระบังลมและซี่โครง ขณะที่ปริ มาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระแสเลือดมีปริมาณมากสมองจะสั่งงานมายังกระบังลมและซี่โครง
ให้กระบังลมหดตัวและซี่โครงเคลื่อนตัวสูงขึ้นทำให้ เกิดการหายใจเข้าหรือขณะที่กระบังลมขยายตัวและซี่โครงเคลื่อนตัว
ให้กระบังลมหดตัวและซี่โครงเคลื่อนตัวสูงขึ้นทำให้
ต่ำลงทำให้เกิดการหายใจออก
เกิดการหายใจเข้าหรือขณะที่กระบังลมขยายตัวและซี่โครงเคลื่อนตัว
จมูกทำหน้าที่ในการนำอากาศเข้าสู่ร่างกายและรับกลิ่นภายในจมูก
ต่ำลงทำให้เกิดการหายใจออก
จะมีขนเล็กๆทำหน้าที่กรองฝุ่นละอองและมีเยื่อเมือกหนาบุ
จมูกทำหน้าที่ในการนำอากาศเข้าสู่ร่างกายและรับกลิ่นภายในจมูก
อยู่คอยดักจับเชื้อโรคและมีกลุ่มประสาทสัมผัสคอยรับกลิ่น
จะมีขนเล็กๆทำหน้าที่กรองฝุ่นละออง และมีเยื่อเมือกหนาบุ
อากาศที่สูดหายใจเข้าไปเมื่อผ่านโพรงจมูกแล้วจะ
อยู่คอยดักจับเชื้อโรค และมีกลุ่มประสาทสัมผัสคอยรับกลิ่น
ลงสู่คอหอยลิ้นไก่และช่วยปิดโพรงจมูกและช่องปากเมื่อมีอากาศ
อากาศที่สูดหายใจเข้าไปเมื่อผ่านโพรงจมูกแล้วจะ
หลงกลับ
ลงสู่คอหอย ลิ้นไก่และช่วยปิดโพรงจมูกและช่องปากเมื่อมีอากาศ
หลอดลม จะทอดลงไปทางช่วงอก ปลายแยกเป็นขั้วปอดทั้งสองข้างเป็นท่อทางผ่านของอากาศ
หลงกลับ หลอดลม จะทอดลงไปทางช่วงอก
และออกจากปอดที่ใหญ่ที่สุด
ปลายแยกเป็นขั้วปอดทั้งสองข้างเป็นท่อทางผ่านของอากาศ
อาการที่เกี่ยวข้องนะคะหนึ่ง การจามสองการหาวสาม
และออกจากปอดที่ใหญ่ที่สุด
การกระอึก สี่
อาการที่เกี่ยวข้องนะคะ
การไอ
หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
การจาม สอง การหาว สาม การกระอึก สี่ การไอ ขอบคุณค่ะ